วันนี้ได้มาโปรยข้าวนะคะให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ วันนี้ก็พอตื่นเช้ามาที่จะออกไปตักบาตรนะคะ ก็จะเจอนกพิราบนะคะที่ <coughs> อาจารย์ได้โปรยข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อเช้ามืดนะคะ พอตื่นเช้ามาเห็นนกพิราบนะคะ ได้มาขบกิน <coughs> อาหารของเรานะคะ ที่โปรยไว้ทุกเมล็ดข้าวนะคะ ดังที่พระพุทธองค์ได้มีพุทธดำรัสว่า การให้ทานนะคะ เริ่มต้นจากสัตว์เดรัจฉานนะคะ หรือสรรพสัตว์ต่างๆ ก็ยังมีอานิสงส์ถึง100ชาตินะคะ ให้กับบุคคลธรรมดาที่ไม่มีศีลเลยนะคะ มีอานิสงส์ถึงพันชาตินะคะ แล้วก็ขับเคลื่อนไปจนถึงผู้มีศีลเป็นอริยบุคคล เป็นพระสงฆ์เป็นอริยสงฆ์จนถึงในระดับเป็นพระอรหันต์ ดังนั้นการให้ทานเนี่ยนะคะจัดว่าเป็นบารมีอย่างหนึ่งที่เกิดเป็นวิบากกรรม หรือเป็น เรียกว่า เป็นพลังกรรมที่จะติดตามผู้กระทำนั้นนะคะ ดังนั้น การให้ทานในสรรพสัตว์นี้ก็ย่อมเกิดนะคะ บุพนิมิตให้เราได้เห็น แต่สิ่งที่มีประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นนะคะ ก็จะ ท่วมท้นนะคะไปด้วยอาหารการกินนะคะ สิ่งที่ไม่ขาดแคลนนะคะ แม้แต่เราจะไปอยู่ในที่ขาดแคลน ไปอยู่ในที่กันดารหรือไปอยู่ในที่ใดๆก็ตาม ก็ย่อมเกิด ข้าวปลาอาหารนะคะ เกิดเครื่องอยู่เครื่องกินนะคะ ไว้สำหรับต้อนรับนะคะผู้กระทำกรรมนั้นนะคะ ดังนั้นการสร้างกรรมจึงถือว่าเป็นสมบัติของผู้นั้นนะคะ ตราบนานเท่านานนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้ดีใจมากนะคะ ได้ให้ทานนกพิราบนะคะ เห็นไหมนกพิราบมากินอาหารเยอะแยะเลย โอ้ เต็มเลยนะคะ